ฉันจัดหนักให้คุณหลงเลยนะคะ
วันนี้ฉันจะมาแจ้งเรื่องพินัยกรรมให้ทุกคนทราบ หุ้นส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเวลาจำกัด มอบให้กับ
ฉันขอเตือนคุณเอาไว้เลยนะ ว่าหลังจากเนี้ย เลิกมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวในครอบครัวฉันได้ละ
ตอนนี้คุณหลงเขาก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว คุณจะพูดอะไรก็ได้งั้นเหรอคะ แต่ก่อนที่คุณหลงเขาจะเสียชีวิต คุณหลงเขาเคยบอกฉันไว้ว่า ฉันมีหุ้นส่วนของบริษัทนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณนี่ก็ หน้าไม่อายเหมือนกันเนาะ ตอนที่คุณหลงยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็อุตส่าห์ปิดหูปิดตาให้ เพราะว่าฉันไม่อยากทะเลาะกับคุณหลง ไม่อยากทำให้คุณหลงไม่สบายใจ แต่ตอนนี้คุณหลงเสียชีวิตไปแล้ว อย่าคิดว่าจะทำอะไรก็ได้นะ
คุณจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะค่ะ เพราะว่าฉันมีหลักฐาน ถ้าคุณไม่อยากให้ฉันมายุ่งกับครอบครัวและบริษัทของคุณ คุณก็แค่จ่ายเช็คเงินสดมาให้ฉัน สิบล้านบาท
คุณนี่ก็หน้าเงินไม่ใช่ย่อยเลยนะ เอาเอกสารปลอมๆ แล้วก็จ้างทนายความมาด้วย แล้วทนายความคนนี้ คุณเอาตัวเข้าแลกหรือยัง
นี่ อีแก่ ทำไมปากเก่งแบบนี้ล่ะคะ อายุก็จะเข้าเลขสี่เลขห้าละ เก็บจมูกไว้หายใจให้ถึงอายุหกสิบดีกว่าเนาะ ฉันก็ไม่อยากพูดอะไรมากหรอกค่ะ ฉันก็แค่เอาเอกสารมาให้คุณเมียหลวงดู ว่าฉันก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับส่วนแบ่งของบริษัทนี้เหมือนกัน
เอกสารแบบเนี้ย ใครก็ทำขึ้นมาได้ ให้ร้านถ่ายเอกสารร้านปริ้นงาน จ้างเขาสัก ห้าหกร้อยบาทเขาก็ทำได้ละ ฉันว่า เอาแบบนี้ดีกว่านะ ฉันให้เงินสดกับคุณสองแสน คุณเอาเงินนี้ แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ ถือซะว่า เป็นค่าเสียเวลาของวันนี้ก็แล้วกัน
คุณนี่ก็ปากเก่งปากดีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะ ไอ้เงินแค่สองแสน มันจะเอาไปทำอะไรได้ แต่ก็ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันให้ทนายความของฉันเอาเอกสารไปยื่นที่ศาลเอง เพราะว่าเอกสารฉบับนี้คุณหลงเขาเป็นคนเซ็นเองกับมือ
คุณหลงมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วครับ คุณก็ทำตามที่ผมแจ้งคุณทนายไว้ได้เลยนะครับ หุ้นส่วนของบริษัท ให้คุณอังเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะพิจารณาอีกทีนะครับ
ได้ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ เชิญครับ
คุณหลงนี่ใจดีจังเลยนะคะ ขอบคุณคุณหลงมากนะคะ ถ้าคุณหลงทำแบบนี้ ฉันก็สบายใจแล้วค่ะ
ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณหลงเป็นอะไรขึ้นมา ฉันจะทำยังไงล่ะคะ ขอบคุณคุณหลงมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก คุณเองก็อยู่กับผมมาตั้งหลายปี เรื่องแค่เนี้ยผมทำให้คุณได้อยู่แล้ว
ถ้างั้นวันนี้ ฉันจัดหนักให้คุณหลงเลยนะคะ
วันนี้ผมมีธุระต่อ ไปก่อนนะ
คุณหลง คุณหลง ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็ได้เป็นหุ้นส่วนของบริษัทนี้อยู่แล้ว
ดีค่ะ คุณอยากจะทำอะไร ก็เชิญตามสบายเลยนะคะ เพราะเอกสารฉบับเนี้ย ฉันดูยังไงมันก็เป็นของปลอม ในเมื่อฉันยื่นข้อเสนอให้คุณว่าฉันจะให้เงินสดคุณสองแสนบาท แต่ถ้าคุณไม่รับไว้ ก็อย่าหาว่าฉันไม่มีน้ำใจก็แล้วกัน เพราะฉันเห็นว่ายังไงเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ไม่ต้องพูดให้มันมากความหรอกค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
เอ้า คุณทนายความมาพอดีเลย คุณช่วยบอกให้คุณเมียหลวงเขารู้ตัวหน่อยสิคะ ว่าคุณหลงเขาได้แบ่งหุ้นส่วนของบริษัทนี้ให้กับฉันแล้ว
ใช่ค่ะ วันนี้ฉันจะมาแจ้งเรื่องพินัยกรรมให้ทุกคนทราบ
ดีเลยค่ะ รีบพูดมาดีกว่า เรื่องมันจะได้จบๆไป
เชิญเลยค่ะคุณทนาย
ค่ะ พินัยกรรมฉบับล่าสุดวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณหลงได้เซ็นเอกสารเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที เซ็นตอนที่คุณหลงยังมีสติและยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ทรัพย์สินของคุณหลงที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนของบริษัทเวลาจำกัดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง หุ้นส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเวลาจำกัด มอบให้กับน้องชาย นายสยาม ตามีค่ะ สอง หุ้นส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเวลาจำกัด มอบให้กับภรรยา คุณนวภัส ราศีค่ะ สาม หุ้นส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเวลาจำกัด มอบให้กับ ลูกชาย เด็กชายชาติชาย ราศีค่ะ
นี่ คุณทนาย คุณอ่านอะไรผิดหรือเปล่า มาดูสิ
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าฉันให้เงินสดคุณสองแสนบาทแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ฉันให้โอกาสคุณแล้วนะ แต่คุณไม่รับไว้เอง
พวกแก พวกแกรวมหัวกันแกล้งฉันใช่ไหม
ยังมีทรัพย์สินต่างๆอีกนะคะ
คุณไม่ต้องแจ้งอะไรให้เขาทราบหรอกค่ะ เพราะว่าตอนนี้บริษัทนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเขาแล้ว ถ้าเขายังพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วก็ ก็ไปเรียกรอปภลากตัวเขาออกไปค่ะ
หลบไป